แล้วใช่ไหมคะ
คนนี้เริ่มคืบคนนี้ยกก้นอย่างเดียวแต่ว่ายังไม่ไปข้างหน้าครับเน้นถอย
คนนี้ก็
อ่าฮะ
หลัง
อืม
พยายามมากเลย
พยายามมากเลย
ยกแล้ว
ยกแล้วอึ๊บ
นั่นนั่นนั่นสู้สู้
แต่ว่าม วลสารเขาเยอะนิดนึงเขาก็เลยแรงไม่ค่อย
แน่นแน่น แน่นแน่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกรับเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
นะคะ
กลับมาอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งและรายการ Pa-Ma Turn Pro วันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของน้องฝาแฝดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมาเน้นว่าทำไมเราต้อง monitor พัฒนาการพัฒนาการคือตัวสะท้อนเรื่องของสมอง
ค่ะ
อืมครับ
ว่าสมองตอนนี้กำลังทำงานไปได้แค่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้นมันจึงต้อง monitor ไง
ครับ
อืมโอเคค่ะ
แล้วคนไม่เข้าใจไง คนก็จะเข้าใจว่าทำไมเราต้องรีบ
ใช่หลายๆคนอาจจะไม่ยังไม่รู้ว่าทัวร์ลงมันจะเป็นคลิปหนึ่งที่เราเนี่ยอยู่กับอาจารย์แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการน้องตามช่วงวัย
อ่า
ค่ะ
อืม
ทัวร์ก็ลงนิดหน่อยว่าเอ้ยเดี๋ยวเด็กเขาก็คลานเอง
<laughs>
เอ้ยอย่าไปเร่งรัดหรือว่าอะไรอะ
ทำไมคุณจะต้องไปช่วยอย่าไปช่วยอย่าไป เนี่ยครับนี่คือทัวร์ขบวนหนึ่ง
ค่ะพี่ก็อยากอธิบายเหมือนกันว่ามันต่างกันกับสมัยก่อนนะ
ครับ
สมัยก่อนพวกเราเนี่ยเติบโตแบบพ่อแม่ทิ้งไว้กับพื้น
เออปล่อย
อืม
ปล่อยเลย แต่ว่าสิ่งแวดล้อมไม่เป็นปัญหาไง
ค่ะ
ไม่เป็นอุปสรรค มันเลยทำให้เราสามารถมีพัฒนาการที่ดีได้แต่ในยุค
อืม
อืม
สมัยนี้สิ่งแวดล้อมมันไม่ค่อยเอื้อ
ครับ
อืม
เราชอบวางเด็กไว้บนเบาะอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเบาะมันนิ่ม
อ๋อ
ไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อแล้วด้วยชิปการผลิตของเด็กรุ่นนี้มันเป็นชิปที่ต้องสนับสนุนถึงจะไปข้างหน้าได้
อืม
เพราะฉะนั้นการสนับสนุนให้มีพัฒนาการที่ดีเป็นสิ่งที่ต้องทำ
ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นความรู้ใหม่ๆ
อืม
และจริงๆจังหวะการพัฒนาเด็กอะค่ะ มันตั้งแต่วันแรกที่เกิดอะคือโอกาสของการเรียนรู้ทั้งหมด
อืม
อืม
และ 6 ขวบปีแรกจริงๆสำคัญมากๆก่อน
ค่ะ
ครับ
จะส่งถึงมือคุณครู เราก็จะต้อง
<laughs>
ทำการเตรียมความพร้อมพัฒนาการทุกอย่างให้น้อง น้องอ่ะพอได้รับการเรียนรู้เขาก็ชอบ จริงๆในขวบแรกก็ยังไม่สนับสนุนให้ออกไปข้างนอกมากนัก เพราะหนึ่งในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
อ่า
ครับ
ที่ยังไม่แข็งแรง
ครับ
สองมันเป็นเรื่องของการปรับตัวคนแปลกหน้า
อ๋
ถ้าเขาเกิด
อืม
อ
trauma เกิดประสบการณ์ที่ไม่ดี เขาก็จะรู้สึกว่าฉันไม่ออกไปข้างนอกแล้ว ฉันกลัวคนแล้วกัน
ครับ
มันก็จะกลายเป็น slow to warm up เกิดขึ้น
อ้าว
สมมติว่ามีเหตุจำเป็นที่อย่างน้องเนี่ยเพิ่งไปอีเวนต์มาแล้วก็ยังมีแบบลูกค้าหลายๆคนที่อยากจะให้น้องไปเราก็โอเคมีเบรกบ้างมีอะไรแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆมันมีการ
ค่ะ ค่ะ
trick ในการแบบฝึกน้องให้แบบคุ้นเคยกับคนไหมครับ
training ได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องระมัดระวังแล้วต้องเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราควบคุมได้
ควบคุมได้
อืม
นะคะ คนที่เขาไม่คุ้นหน้า
อืม
อยู่ในระยะที่ปลอดภัยอย่างนี้ระยะนี้พี่เป็นคนแปลกหน้าถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาจำหน้าคนในบ้านได้ แยกออกไงว่านี่คนในบ้านนี่คนแปลกหน้าเขา
อ๋อ นี่คน
อืม
ก็มีระบบป้องกันตัวเองโดยการกลัวคนอื่นจะมาอุ้มเขาออกไปอ่ะ เราก็ใช้คนแปลกหน้าเข้าไปอยู่กับเขาทีละคน
ทีละคน
ค่อยๆ
แล้วพอ
อ่า
โอเคค่ะ
คนนี้เขาปรับตัวคนนี้ไม่คุกคามเขาอยู่ในระยะที่เดี๋ยวเขาขยับเข้ามาหาเอง
อ่
ครับ
เขาก็เกิดประสบการณ์ว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัว
า
แล้วก็เปลี่ยนคน หลังจากทีละคนเราก็เพิ่มเป็น2คน
อ๋อ
ค่อยๆเพิ่ม
โอเคโอเค
โอ้จริงๆที่ผมไปนี่คือหักดิบมากเลยนะอาจารย์
จำนวน
<laughs> อยู่ในมาราธอนอ่ะ
หมู่มวลใหญ่เลย
แล้วทีนี้ด้วยความลูกดาราเนาะแล้วด้วยความหน้าตาน่ารักอ่ะมันก็จะโดนเข้ามา
หมู่มวล
ใช่
ใครที่เข้าหาน้องเบบีนะ
ครับ
ค่ะ
เสียงเบาๆนิดนึง
อ่า
อย่า active มากค่อยๆเข้าหาน้องนะคะ
ครับ
นอนฟังเลยเหรอคะ
นอนฟังนอนฟังค่ะ
นอนฟังเลยเหรอคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการเตรียมให้เขาคลานเขาคืบได้แล้วใช่ไหมคะ
คนนี้เริ่มคือคนนี้ยกก้นอย่างเดียวแต่ว่ายังไม่ไปข้างหน้าครับเน้นถอยหลัง
คนนี้ก็
พยายามมากเลย
พยายามมากเลย
นี่ แต่ละวันนะคะอยากให้สิ่งที่ทำก็คือปล่อยทิ้งเบาะแบบนี้
อ่า
ปล่อยทิ้งแบบนี้นะคะให้มีโอกาสที่จะอยู่แบบนี้เพราะเวลาที่เขาคว่ำเขาต้องอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช้แรงตรงนี้
ดึงตัวเองแล้วมันกล้ามเนื้อมันแข็งแรงหมดเลยถ้าเราสังเกตอะถ้าเด็กขยันนะเขาจะพยายามคว่ำเพราะเขาอยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะแต่
ใช้แรง ค่ะ
อ่า
ถ้าเด็กแบบหนืดๆนิดนึงเป็นคนแบบขี้เกียจอย่างเงี้ย
ก็จะหงายหง
ก็หงาย
ก็จะไม่
ายอ๋อ
อ่าเพราะเขารู้ว่านี่คือวิธีการเคลื่อนตัวของเขา
ใช่
ณตอนนี้
อ่า
ธรรมชาติแบบบอก
โอเค
อ่า
เขาว่าคว่ำสี่คว่ำสี่ไงแต่ว่าพ่อแม่บางคนอ่ะไม่ได้ทิ้งโอกาสให้ลูกอยู่บนเบาะเลย
ค่ะ อ่า
มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้รับการสนับสนุนกล้ามเนื้อทีนี้เวลาเราจะเตรียมเราก็จะเตรียมเขาตั้งแต่ท่า
ไม่ได้คว่
ครับ
นั่งลงไปคาน
ได้ทำตามไหม
ำอ่ะนั่ง
อย่างนี้นะคะเราจะปล่อยเขาไปคานเราต้องทำให้เขาทำได้เอง
นั่ง
คือลงไปเอง
ว่า อยู่นั่งอยู่นะเราจะไปคานต้องทำอย่างนี้นะ
ครับ ครับ เอาจับแขนลง
นี
โอ้ย
แค่นี้เอง่
อ๋อจับหมูนี้ปึ๊บ
ใช่
ปึ๊บ
นี
นี่
เอ๊
ทำสองฝั่งเลย
อ๋อแค่หมูนี้
สองฝั่งด้วยที่รัก
ทำสองฝั่ง
อ๋ออ่ะอีกข้างหนึ่งอี
เมื่อกี้ถนัดซ้าย
เลย
กรอบหนึ่ง
แล้วเอาขวา
อ๋อโอเค
อย่างนี้นะคะแล้วก็นี่ใส่มือเข้าไป
ปึ๊บ
ใส่มือเข้าไป
ไม่ได้
เบี่ยง
เบี่ยงปึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บ
เอ้
นี
โอเคอุ้
ยง่าย
่
ยง่ายง่ายลูก
ง่ายไหนทำไมหนูไม่เห็นง่ายเลย ตอนเนี้ยที่เวลาเดินดูน้องเขาใจอะเขานั่งอยู่เขาอยากจะลง
อยากไป
แต่เขาหาวิธีไม่ถูก
แต่ว่ามือเขาไม่ไปแต่เขาลงไปดีครับ
หัวทิ่ม
ซึ่งเราจะกลัวคอเขาจะเคล็ดมาก
อันนี้ก็คือแป๊บเดียวเดี๋ยวสมองจะจำได้เลยอย่างนี้นะลูก
ชิป
โอ้โห ง่ายนิดเดียว
วันนี้นี่ใจอยากไปมากนะแต่ว่า
นี่อย่างนี้ลูกเอียงข้างลูก
ไม่มีมือ
นี่
เอียงข้าง
นี่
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 คนนี้ตั้ง ดันตัวตั้งยังคะ
ตั้งแล้วครับ
ตั้งแล้วเนาะแล้วไปพยายามไปข้างหน้า
พยายามไปแต่เป็นคืบใช่ครับ
พยายามไปอยู่
ยกแล้ว
ยกแล้วอึ๊บ
นั่นนั่นนั่นสู้สู้
แต่ว่า มวลสารเขาเยอะนิดนึงเขาก็เลยแรงไม่ค่อย
แน่นแน่น แน่นแน่น
<laughs> ก้นเขาขึ้นมาก่อนครับยกอกเขา
นี่ เขาต้องอยู่ท่านี้นานก่อน
ตั้งท่านี้ก่อน
เราก็จะ
จะได้เทรนเลยน้องได้ไม่ร้อง
หาของมาวางหน่อย
เอาก็คือจับเขาอยู่ท่านี้ก่อนใช่ไหมครับ
จับให้อยู่ท่านี้เลยเหมือนท่าแพง
ก็คือนี่คือเป็นการทำให้มัดกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงใช่ไหมครับ
ใช่ จะออกกำลังกาย
เอากำลังกาย
นั่นนั่น
ฮึบ คนนี้ขาแข็ง
<laughs> นี่ตัวท่านี้แน่ตามอาจารย์
<laughs> เขาเก่งอ่ะเขาไม่ยอมให้เขา
ถ้าอย่างนี้เราทำไงครับ
เรียกว่าอะไร
จับดึงเดี๋ยวพี่ทำให้
สมมติว่ามีอาการเก่ง อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะ
คือเนี่ยเราจะต้องใส่เข่าไว้ในเข่าเราอย่างนี้
ครับ
ปึ๊บปึ๊บ
อ่าหนีบไว้อย่างนี้
ปุ๊บดึงตัวมาข้างหลังดึงสะโพก
โอ้โหล็อกเลยไม่ยอม ล็อก
นี่
เข่าลอยเลย เข่าลอย
สลับกันสลับกัน
อ่ะสลับสลับสลับ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วอย่าง
เอาได้แล้วโอเค
นี่ไงได้แล้ว
นั้นแหละอย่างนั้นแหละเวลาเขาอยู่ท่านี้น้ำหนักมันจะลงเข่ากับลงแขน
ค่ะ
งั้นแปลว่ากล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาจะแข็งแรงหมดเลยเก่งมากถ้าตอนนี้เราทำท่านี้แบบพี่ว่าพรุ่งนี้จะตั้งเอง
แข็งแรง
เหรอครับ
เพราะทรงเขาอะจะทำได้อยู่แล้วแต่เราใส่
พร้อมอยู่แล้วใช่ป่ะครับ
พร้อมจะ
รหัสไม่ได้ไงอันเนี้ยคุณแพทแค่ใส่ขาเพราะว่าพอเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
หนึ่งช่วงไหล่เราจะหนึ่งช่วงไหล่เขาพอดี
ครับ
พอเราอย่างนี้ปุ๊บเรา หนีบขาเราเข้ามา
อืม
มันจะทำให้เข่าเขาอะ
มันลงพอดีแคบแล้วลง
แคบแล้วกด
โอเคฮึบ
แล้วเราก็ดึงตัวเองอย่างนั้นใช่คนนี้น้ำหนักน้อย
ฮึบ ใช่
ถ้าเขายกตัวเองได้เดี๋ยวเขาไปเร็วเลย
ยกกำไหน
ไปเร็วเลยฮะ
ทีนี้จะทำยังไงให้เขาไปข้างหน้าครับ
อยากมากแล้ว เขาต้องอยู่ท่านี้ได้นานก่อน
อ๋อ อ๋อหลักต้องดีก่อนวันพรุ่งนี้จะ7 เดือนครับซึ่งพัฒนาการประมาณเนี้ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์อยู่ป่ะครับ
อยู่ในเกณฑ์ปกติเลยค่ะ
อืม
เราเน้นนะพัฒนาการไม่รีบไม่เร่งแต่แน่น
ครับ
หมายความว่าช่วงไหนต้องทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยพัฒนาการสองคนนี้ยังห่างกันอยู่ ถ้าดูเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่
อืม ครับ
นะคะ
คนไหนนำนะครับ
คนนี้นำเพราะคนนี้ตั้งขึ้นมาเองได้
อ๋อคนนู้นนำ อ่าคนนี้ต้องช่วย
แต่คนเนี้ยต้องดึงต้องช่วยแต่ถ้าได้ปุ๊บไปไกลเลยนะคนเนี้ยเพราะเขาน้ำหนักเบา
อ๋อ ตัวปลิวเลย
ใช่เขาก็จะไปปิวเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเลยไม่ต้องกังวล
<laughs> อ่า
เราก็ทำในพื้นที่ในเขาเรียกว่าในพื้นฐานของแต่ละคน
มาพร้อมของอร่อย <laughs> กลับมาอีกครั้งพร้อมพี่ยีราฟ
<laughs> ดูจากร่างหนู ขอกินนิดนึง
เห็นไหมเห็นไหมเริ่มแล้วแม่หุบเข่านิดนึง เอาเข่าเขาหุบปุ๊บเดี๋ยวเขาจะยกได้ปัญหาตอนนี้คือไม่หุบเข่า
อ่า อืม
นี่เห็นไหมพอเข่าหุบ
นี่ไง
ยกก้นเลย
ยกก้น
ยกก้น
ทันที
ได้
เลย
นี่
ครับ
ถ้าเราไม่สนับสนุนใช่ไหมน้องก็จะติดอยู่แบบนี้นาน
อ่า คอยหุบเข่า
อืมอืมอ่า
แล้วพอติดอย่างนี้นานกระทบ self-esteem นะ
อ่
ทำไม่
โดย
า
ได้สักที
เฉพาะลูกแฝดนี่ไปแล้ว
ทำไมคน
อ่า
ทำไมฉันยังอยู่ที่เดิมแต่ถ้าลูกคนเดียวก็เขาก็จะรู้สึกเหมือนขัดใจอ่ะ
อ่า
คือตอนเขาไม่พูดแต่ลึกๆเขา
เขารู้สึก
รู้สึก
เดี๋ยวพอคานได้นะคุณแดนปลั๊กเบิร์กนี่เก็บให้หมดเลยนะ
แต่ว่าก็จริงนะเพราะว่าผมสังเกตเห็นว่าเวลาคนหนึ่งทำอะไรได้อีกคนหนึ่งจะแบบหยุดทำแล้วก็มอง
<laughs>
เหมือนมองจ้องนะครับ
ใช่เขาเปรียบเทียบไง
อ่า
แต่เรายังโชคดีไงลูกเราคนละเพศ
อืม
อืม
ถ้าเพศเดียวกันนี่คือศัตรูหัวใจอย่างรุนแรง
อืม
แต่ถ้าคนละเพศเขาจะเดี๋ยวเขาจะรวมหัวเขาเรียกว่าสุมหัวกันแกล้งพ่อแม่
<laughs>
นี่เหรอครับยังไง
เฮ้ย
จริง
ครับอ่ะเดี๋ยวรอดู
ทำไมอ่ะ
ถ้าสมมุติพ่อบ่นคนนี้
ทำไมล่ะ
ฮะ
ไอ้นุ๊กก็จะเข้าข้างคนนี้ไง
อ่าเอาเป็นพวก
อ๋อเหรอ
แล้ว
เขาเขาจะ
เป็นพวกกัน
จัดการเราไง
โอ้โห
โอ้โห
ทีนี้เวลาที่เราจะพาไปเหมือนเดิมจากท่านั่งแล้วก็พาให้เขาคว่ำ
ครับ
ปุ๊บ
ปึ๊บความพร้อมพี่ยีราฟ แหม นี่ไงนี่ไงจับกลุ่มแล้วอ๋อไม่ได้
จับกลุ่ม
เวลาไปข้างหน้า
เออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เราจะยกใช้มือยกอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เอาเข่าไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าลูก
แล้วขาเรา อยู่แบบนี้
อ่
อ๋อค่ะเรา
แล้ว
า
ไปด้วย
มือไปข้างหน้า
อ่า
อย่างนี้
พี่ลองยกหน่อย
อ่ะถอยมา
เห็นไหมเขาเดินเข่าแล้วเนี่ย
บังบัง อ๋อ
แต่ว่าเราก็ยังช่วยยกอยู่
ก็คือเหมือนเราเดินไปพร้อมกับเขาใช่ป่ะ
เฮ้ยเนี่ย
ใช
ครับ
่
เข้าไปแล้ว อ๋อ
อ๋อ อ๋อเหมือนพาเขาไปอ๋อเหมือนพาเขาไปเฮ้ยมาแล้ว
อู้ไปแล้ว อู้ไปแล้ว อุ้ยไปแล้วไปแล้วด้วยอ่ะ
หนูทำได้แล้วหนูทำได้แล้ว
หนูทำได้
ตอนหนูจะก้ำกลืนทั้งน้ำตาก็ตาม
สู้ๆหรอ
แต่ว่าชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละหนู
นี่
อ่าโอเคโอ้
เบี่ยงไปด้านข้าง
มาแล้วลิก้าครับ
ดูพี่เขานะดูพี่เขา
คานมาแล้วคานมาแล้ว
ดูพี่
คานมาแล้วคานมาแล้ว คานมาแล้วนี
นี่ เอ้ยโห่พี่เขาสู้อยู่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่หนูทำได้แล้วรอบหนึ่งดูพี่เขาด้วย
พี่เอามือมาด้วยพี่
ถ้าน้องไม่เอามือไปเราก็เอามือไปให้
โอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละถึงแล้วครับ
สงบสติอารมณ์ แต่คนนี้เขาดูแบบอยากจะมากเลยนะครับ
อยากไปอ่ะ
หรือไปแล้วไปเร็วเลยค่ะเนี่ย ตัวเขาลีนกว่า
เจอลิง ชิดอึบแขนมาครับ
พาแขนไปแล้วก็พาเข่าตาม
พาขาตาม เฮ้ย แขนมาครับแขนมาครับ แขนมาครับ โอเคเอาแขนมาครับวาง โอ้โหเย
เย้
เอ๊ะ
เก่งคนนี้เน้นตั้งก่อนตั้งให้ได้ยกตัวเองให้ได้
้ ค่ะ ยกก่อน
ใช่ส่วนคนนั้นจับทำแบบเมื่อกี้เลย
โอเคครับ
นะคะ
โอเค
ทีนี้สิ่งที่จะต้องตามมาต่อจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่คือกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ครับ
กล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือนิ้วกล้ามเนื้อรอบปากและกล้ามเนื้อรอบตาเราก็จะหาของที่มีลักษณะแตกต่างกันทั้งขนาดรูปทรงน้ำหนักเพื่อให้เขา
ครับ ครับตา ครับ
อืม
จับเราจะส่งของให้ในระยะเอื้อมทำให้เขาแบบต้องเอื้อมมา
ครับ
เราจับปุ๊บอย่างนี้แล้วสิ่งที่คุณแดนต้องทำก็คือหาเป้าหมายให้เขาใส่เวลาเขาใส่เขาต้องใช้ตามองเขาต้องใช้ตามองแล้วปล่อยลงไป
อืม อ่าครับ
เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมันเล็กมันก็จะได้ปึ๊บระยะเอื้อม
ระยะเอื้อม
อึ๊บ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 
อย่างนี้ ถ้าไม่จับเราก็ทำอย่างนี้
เนี่ย
แล้วก็ใส่ ว้
อ่
เอ
าว
า
อ
ต่อไปเลย
นี่เห็นไหม
ต่อไป
เราก็จับมือไว้
อึ๊บครับ
แล้วก็ใส่
อึ๊บอ่
เยี่ยมเก่
โอเ
า
งมากเลยมาแล้ว
ค
ต่อไปเลย นี่เปลี่ยนมือด้วยเปลี่ยนมือโชว์มันได้สองมือครับ
นี่
หนูอย่าขิงดิ
ใช่
ชิป
โอเ
นี
เอ่
เก่งมากเห็นไหมรูปทรงมันต่างกัน
ค
อ่าครับ
เขาก็ต้องใช้นิ้วแตกต่างกันนี่เขาเรียกว่า
ขอวิธีการจับก็จะแตกต่าง
โอกาสในการพัฒนาก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องหากิจเขาเรียกว่าอุปกรณ์
ครับ
ที่สนับสนุนให้ได้ทำไม่งั้นเขาจะจับแต่ผ้าแต่อะไรที่เขาจับประจำ
อ่าโอเคค่ะ อ่าแบบเดิม
แล้วเรามีจำเป็นต้องแบบพูดขั้นตอนต่างๆไปภาคขั้นตอนต่างๆไปกับเขาป่ะครับ
น้อย
น้อย
ๆอ๋อน้อย
ๆเนื่องจากตอนนี้ระบบภาษาของเขายังไม่มี
ๆครับพูดเยอะไปก็เท่านั้น
พูดเยอะก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
ถ้าสมมุติเราจะบอกหยิบอย่างเงี้ยค่ะเราก็พูดคำศัพท์ว่าหยิบ
ๆอ๋อพอยิบ
ยีบ
ยิบ
นี่ใส่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
โอเค
จะหยิบจะใส่จะอะไรก็สั้นๆนะคะ
โอเคค่ะ
ยีราฟ
อืม
ยีราฟ ใส่
ไป
แล้วจำเป็นต้องให้เขาใช้มือซ้ายด้วยไหมคะ
ตอนนี้แล้วแต่ว่าเราอ่ะจะอยากให้เขาถนัดข้างไหน
อ๋อ
แล้วเรา กำหนดได้เลยเหรอครับ
ได้ว่าข้าง
ก็คือให้เขาใช้ข้างนั้น
อ่า
ยกเว้นคนที่มีเขาเรียกว่าพ่อแม่ถนัด ฝั่งซ้าย
อืม อาจจะ
อืม
ลูกก็มีโอกาสที่จะถนัดฝั่งซ้าย
ติดมา
อ๋
อ๋อ
มีโอกาสมากกว่าเด็ก
อ
ไป
ครับ
นะคะแต่ว่าแล้วแต่เลยพี่ก็ไม่
ครับ
แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่
โอเคครับ
แต่ว่าถ้าส่งฝั่งไหนให้บ่อยๆในช่วงแรกค่ะเขาจะถนัดฝั่งนั้น
อ๋
อ่า
แล้วก็ค่อยมาใช้สองมือทีหลังคนนี้อมของไหมคะ
อ
อมครับ
อมเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ถ้าของเราสะอาดปัญหาการอมของอ่ะมันเป็นพัฒนาการนะ
ครับ
เด็กจะอมเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆกล้ามเนื้อมันเล็ก
ค่ะ ค่ะ
นี่คือพัฒนาการของกล้ามเนื้อมันเล็กนั่นสิ่งที่เรากังวลก็คือถ้าเราไม่ตอบโจทย์เรื่องจบเขาเรียกว่า fixation หรือ
ครับ
พัฒนาการติดขัด เขาจะชอบเอาปากไปเรียนรู้สิ่งต่างๆนินทาเก่งเมาเก่ง
อืม
ติดสิ่งที่ต้องเสพทางปากผู้ใหญ่ที่ติดบุหรี่อะไรเงี้ยมันไม่ถูก
เขาเหรอครับ อ่า
อืม
ตอบสนองทางปากตอนเล็กๆใช่ที่ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งเงี้ยอันนี้เราก็จะหาสิ่งที่อมได้อย่างเงี้ยค่ะโอเคเลยอย่างเงี้ยโอเคเลย
อ๋อเหรอครับ
อ่า
สนับสนุนให้เขาอมไปเลย
อ่า
แล้วของที่
อยากอมอมไปเลย
ทุกชิ้นต้องสะอาดนั่นหมายความว่าเขาจะเรียนรู้ผ่านกล้ามเนื้อมันเล็กที่ปากว่า
ครับ
ค่ะ
เขาเอามาปุ๊บอมมันสะอาดแม่ไม่ต้องกรี๊ดและยิ่งเราอมอมอมลูกจะเลิก
อืม อ๋อเขาจะเลิก
อ๋อเอาให้
มัน
เอง
เขาเบื่อไปเลย
ไม่ต้องลักกินขโมยกินเข้าใจ
อ่าอ่า
เออ
ไหม
อ่าอ่าทำ
เออเออเออ
มันแบบ
ไปซะ
เออ
จะกินเมื่อไหร่ก็ได้แม่ฉันพ่อฉันไม่
ค่ะ
เออ
ห้ามฉัน
แล้วอย่างสมมุติว่ามันจะมีของเล่นที่เป็นเหมือนอันเนี้ยเป็นเหมือนยางๆนิดนึงกับแบบที่แข็งๆหน่อยก็คือเราก็ปล่อยให้เขาอมได้แต่เราแค่คลีนให้สะอาดแค่นั้น
ได้ ใช่อย่างเงี้ยโมเดลสัตว์เราก็ซื้อสีคุณภาพดีแล้วก็อย่าชิ้นเล็กมากถ้าชิ้นเล็กเข้าไปแล้วก็จะหล่นโอเคอันนี้เราได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กแล้ว
อ่า เข้าไปข้างใน
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของภาษาช่วงนี้น้องเขาก็จะมองปากมองหน้าเราพ่นน้ำลายยังคะ
ยังครับ
ถ้าพ่นน้ำลายคือพัฒนาการปกตินะอย่ากรี๊ด
เอาปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยเซอเลย
แปลว่าเขากำลังเม้มปากของเขาให้มันมีอะไรออกมา
อ๋อเขาก็ฝึกของเขา
มันก็เลยกลายเป็นพ่นน้ำลาย
พ่นใส่หน้าแม่เลยนะ
แล้วเวลาเขามองปากเราอ่ะเราก็จะต้องพยายามส่งเสียงให้มันออกมาแต่ว่าเราจะใช้สระอาก่อนมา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 เป็นภาษาแรกที่เด็กจะพูดได้
อ่าเหรอครับ
ใช่ปั๊บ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 
เอางี้เราให้พ่อเรียกป้าป้าก่อน ป้าป้าหมาหมาอย่างงี้ง่ายง่ายสุดเหรอครับ
ใช่จะง่ายสุดส่วนคำศัพท์อื่นเราสอนปกติ เราให้คำศัพท์ปกติแต่ขอให้เป็นหนึ่งภาษาก่อนอย่าแบบว่ากรีนเขียว
อืม อ๋อถ้าไทยเป็นไทยอะไรไปครับไทย
ไทยก็คือไทยทั้งหมดนะคะนี่เรียกว่าพัฒนาการทางด้านภาษาทีนี้พัฒนาการทางด้านอารมณ์ในตอนนี้7 เดือนเป็นไงบ้างคะอารมณ์
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ดูลมณ์ดีนะครับ
ส่วนใหญ่อารมณ์ดี
ยกเว้นตอนจังหวะง่วงนอนเท่านั้นเอง
จะนอน งอแง
ช่วงของอารมณ์เราต้องการความรู้สึกมั่นคงในอารมณ์ของเขา
ครับ
ค่ะ
วิธีการ
ซึ่งเป็นยังไงครับ
จะทำให้เด็กมั่นคงก็คือการตอบสนองของเราที่เมื่อก่อนมันเคยเร็วเราต้องช้าลงเช่นเวลาที่จะเปลี่ยนแพมเพิร์สแทนที่เปียกปุ๊บรีบเปลี่ยน
เช่นยังไงครับ อ่าโอเคครับ
เราก็จะคุยกับเขาก่อนเปลี่ยนเพื่อหน่วงเวลา service ว่ามาช้าแต่มาชัวร์ไม่ได้แบบทำทันทีแต่ดึงให้มันช้าเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่มาตอนนี้แต่ได้แน่ๆ
ดึง อืม ตอนนี้เราจะลิฟต์บัตร
มันเป็น
VIP เขาออกไปแล้วเขาเลย
ใช่มันเป็นการสร้างความไว้วางใจ
ไม่ full service แล้วใช่ไหม
ไม่ full service แล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยไม่ full service แล้วลูกนะ
แล้วเวลาเขาร้องเราคุยไงเราไม่ได้ทอดทิ้ง
ครับ เรา
แต่
ค่ะ
เราอยู่กับเขาแหละ
เราทำให้เขารู้ว่า
คุยกับเขา
service ตอนนี้มันไม่ทันทีนะแต่
ครับ
อ่
ครับ
ได้แน่นอน
ครับเขาก็
า
เพื่อให้เขามั่นใจ
จะงงๆนิดนึง <laughs> ครับ
ว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะถูกดูแลซึ่งเท่าที่เห็นนะตอนนี้พัฒนาการทางด้านอารมณ์มันจะมาพร้อมๆกับการกลัวคนแปลกหน้าเด็กที่แยกคนแปลกหน้าได้เร็วอย่างเงี้ยคนนี้ detect ได้เร็ว
ครับ ครับ
ก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างระวังตัวงั้นเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อเขาใช้เวลาในการปรับตัว
อืม ครับ
มันจะต่างกับอีกคนหนึ่ง
คนนี้จะมีอาการอีกอันหนึ่งครับคือเหมือนเขาอะอยากรู้อยากเห็นมากใช่ไหมครับสมมติว่าเขาเห็นของอะไรที่มันแปลกใหม่อะเขาจะมองก่อน แล้วเขาอะอยากจะจับมาก แล้วพอเขาจะจับเนี่ยเขาจะช้าแล้วเขาก็จะ
อืม
ไม่จับดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
ลังเลอะ
อันเนี้ยเราควรจะต้องพอบอกว่าไม่น่ากลัวเราลูกจับเลยหรือดูเขาให้เขาเลือกเอง
<laughs> ลังเล
คืออันนี้เราจะใช้วิธีการทฤษฎีหนูขาวกับอัลเบิร์ตนะคะมันเป็นทฤษฎีทางด้านจิตวิทยานั่นหมายความว่าเมื่อก่อนมันมีการทดลองว่าทุกครั้งที่อัลเบิร์ตเห็นหนูขาวเขาจะทำให้อัลเบิร์ตตกใจด้วยการใช้เสียงดังเช่นยีราฟตัวเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ทุกครั้งที่เห็นมีเสียงดังเกิดขึ้นเพื่อให้กลัวให้ตกใจ
อ่า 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 อ่าอ่า
จากนั้นเขาจะเอาเสียงดังออก
ครับ
นั้นกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เห็นสิ่งนั้นก็จะกลัว
เพราะ เขาจะกลัวทันทีอ่า
ใช่ทีนี้
อืมอืม
อ่าอ่า
ทฤษฎีนี้ก็เหมือนกันในเรื่องของอารมณ์
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เห็นอันนั้นเราไม่ pressure
ครับ อ่า
การ pressure คือจับลูกจับเป็นไรอย่างเงี้ย pressure กดดัน
เขายิ่งกลัว
อ๋อยิ่ง
ยิ่งกลัว
เครียดแล้วกันมี
กลัว
เครียดแต่ถ้าคุณพ่ออยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้เขาตัดสินใจเอง
ความเครียดเกิดขึ้นอ่า อ่า
แล้วเรายิ้ม
อ่
อืม
วิธีการแก้หนูขาวกับอัลเบิร์ตนะคะ
า
ครับ
นักจิตวิทยาทำการหลังจากที่อัลเบิร์ตกลัวหนูขาวไปแล้วเสียงดังไปแล้ว
อืมครับ
นักจิตวิทยาทำการทุกครั้งของการอยู่กับหนูขาวจะเจอคุณแม่ใจดี
โอเค
อ๋
ที่อยู่เคียงข้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนภาพในหัวเปลี่ยน
อ
ใช่เปลี่ยน
อารมณ์
ค่ะ
อารมณ์เปลี่ยนประสบการณ์ในหัวก็ทุกครั้งที่น้องอยู่กับการตัดสินใจพ่อไม่
อ่า อ่า โอเค
force พ่อชิลๆสบายๆเป็นคุณพ่อใจดีอยู่ตรงนั้นเอาเลยลูกหนูจะจับก็ได้ไม่จับก็ได้แต่ไม่ต้องพูดออกมา
ครับแล้วเขาจะกลายเป็นคนที่กล้าตัดสินใจอะไรขึ้นด้วยตัวเองในอนาคตด้วยใช่ไหมครับเขาจะไม่ใช่คนขี้กลัว
ใช่ ไม่แต่ว่าพื้นเขาคือระวัง
อ่าคนระวังซึ่งก็
ไม่เหมือนกันไง
อ๋อเป็นคน
ดีแล้วแหละ
ซึ่งมนุษย์
ระวัง
อืม
มันมีความเป็นปัจเจกพื้นของเขาคือระวังตัวแต่ว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นเป็นคุณพ่อใจดีคุณแม่ใจดีลูกจะจับหรือไม่จับตัดสินใจเลยลูกแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะรู้ว่าทุกอย่างมันปลอดภัยความมั่นใจก็จะมาคนนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าเขามีความลังเลการออกไปนอกบ้านการเจอคน active มันแปลว่าก็ต้องรีบ
อืม
training เขาแต่ว่ายังไม่เน้นการไปเล่นกับเด็กด้วยกันเด็กจะเริ่มมีทักษะสังคมที่ดีกับผู้ใหญ่ก่อนเพราะผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ใจดีถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าเด็กอยู่กับเด็กด้วยกันก็พัวพัว
อ๋อเขาตบกัน เขาแย่งของกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แย่งของกัน
อ่ะแล้ววัยไหนที่เขาเริ่มไปเด็กกับเด็กอะคะ
ต้องประมาณ3 ขวบ
อ๋อสามเลยโอเค
ใช่ ทุกอย่างเราไม่รีบเราไม่เร่งแต่ทำตาม step วันนี้นะคะเราก็ได้เทคนิคการตรวจพัฒนาการไป
โอ้โหดีมาก
แล้วก็การรู้ในเรื่องของพัฒนาการไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องรีบทำแต่เป็นสิ่งที่เราจะช่วยสนับสนุนเขา
ครับ
ให้เขาสามารถเติบโตอย่างเข้มแข็ง
อืม
ทางด้านร่างกายและจิตใจ แล้วก็บางครั้งเวลาเรา monitor แบบนี้มันทำให้เราเห็นโอกาสอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเราจะพัฒนาอะไร
ครับ อืม
ซึ่งมันเฉพาะตัวถูกไหมมันไม่ได้แบบทุกคนทำเหมือนกันเพราะลูกเรามีความเป็นปัจเจกมีความ
ครับ ครับ อืม
limited อ่ะ
อืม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 ใช่ครับ
มันเป็น limited อ่ะมันจะไม่สามารถเข้าเครื่องแล้วเหมือนกันได้อ่ะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่พ่อแม่ก็ต้องรู้ว่าเราจริงๆเราคือครูคนแรกนะ
ครับ ครับ
เราคือคนแรกที่อยู่กับเขาเราอยู่เยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้แล้วเราสามารถสนับสนุนได้พอไปโรงเรียนตอนนี้เด็กพี่ทำเพจมา5
อืม
ปีเด็กพี่เข้าโรงเรียนละครูทุกคนแบบปลาบปลื้มมากกระบวนการเรียนรู้มันมีถูกไหมความ
ครับ เพื่อแบบ อืม
ค่ะ
มั่นใจมีความเข้มแข็งมีความพยายามมีแล้วก็เป็นคน
อ่าฮะ
nice วันนี้ป๊าม้าเทิร์นโปรลาไปก่อนแล้วหวังว่า EP ต่อไป
ครับ
จะได้พบกันแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันไปนะคะวันนี้สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดี
ับ
คือเขาอะไม่ได้กลัวสิ่งแวดล้อมอื่นอะแค่
ครับ
ครับ
คนเลยอะ
อืม
อืม
แต่ว่าก็ใช้เวลา
แต่ก็ใช้เวลานิดนึงครับ
เด็กเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน